อุ้ย สายเกินไปแล้ว Downfall for Honor อันนี้คืออะไรภาคใหม่เหรอ อุ้ยอันนี้จะเป็นภาคญี่ปุ่นโดยเฉพาะเหรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย กูเล่นเกมเดียวกันอยู่ปะ เกิดอะไรขึ้น Move to Metal Battle อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะ ผมเข้าเกมมามันก็เป็นฉาก อ๋อ เป็นฉากเปิดตัว เอาละฮะ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับกันเข้าสู่เกม For Honor นั่นเอง เดี๋ยวกูหา story mode นะฮะ part ที่แล้วก็เสร็จไปแล้ว chapter ที่1นะครับ ต่อไปก็ อ๋อ มันมี3 chapter ก็คือ3เผ่าพันธุ์นั่นเอง3เผ่าพันธุ์นั่นแหละ 3เผ่าพันธุ์นักรบนะฮะ มีซามูไรน่าจะเป็นโซนเอเชีย แล้วก็ Knight น่าจะเป็นพวก อัศวินโซนยุโรป ส่วนไวกิ้งน่าจะเป็นพวก ดินแดน Norse นะฮะ ดินแดนเหนือ อ่ะ ตอนแรกเรามาอยู่ที่ดินแดนของKnight กันก่อนนะครับ ก็คือดินแดนของอัศวิน โดย chapter ที่1เราก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น chapter ที่2 and stay out นั่นเอง ไปครับเริ่ม โอเค ระดับความยากผมจะปรับเป็นระดับ hard เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วไปเจอกันในเกมปู๊
But in Ashfeld,
มีพวก Legion หลายเผ่าพันธุ์
the Iron Legion was about to be routed.
แต่พวก Iron Legion นั้น
Their commander, Stone, needed an army. Holden Cross sent me.
เขาหัวหน้าของเขาชื่อว่าสโตนเป็นหัวหน้า army ของไอ
Blackstone! Where are our reinforcements?
อันนี้นะครับ แล้วพวกของนายไปอยู่ไหนล่ะ เราก็บอกว่า
I'm it.
โอ้นี่ไง
Is this a joke?
ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย
Open the gate!
เปิดประตู
Lead us out, Blackstone! Good luck!
ฟังอันเรามันให้ เราเป็นหัวหน้าทัพนะฮะ
The battle was already lost.
ไป
We needed to change that.
เราต่อสู้ อะไร ไม่เอา controlling front อะไรครับเอาไม่ได้อ่าน ฟันอย่างเดียว มาก็อยากฟัน
Advance! Push them back!
เออ เฮ้ย ผมใช้จอยดีกว่าลืมแป๊บนึงมาไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยครับ มาก็เปิดขอบมาเล่นเลย เออหูย อันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวเล็ก ได้หมด โอ้เยอะมากเฮ้ยเราต้องไปยึดธงครับ ยิ่ง เข้าไปกลางวงแล้วก็โอ้มันน่าจะมีท่าสวิงนะ ปั่นอะไรเงี้ย ไม่มีครับไปลุย อ๋อ stamina นั่นมันสอนหลายทีจังนะ เดี๋ยว มา
We needed to take back the flanks.
เราต้องการ flank take back ก็คือการไปเอามานะครับ ยึดพื้นที่นั่นเอง มาละ ถ้ามันมาเรื่อยๆเลยอ่ะเดี๋ยวอ๋อกูต้องไปตรงนู้นนะเอ็ม โอ้ กูก็ฟันทะยับเลย ไหนลองใช้ skill สิ อ๋อ skill heal เหรอ ไม่ใช่นะน่าจะเป็น skill เรียกหมู ไอ้น่าจะเป็น skill support เพื่อนนะครับ เออ มา อันนี้ skill heal ไว้ ใช้แล้วหมดด้วยนะ
We need to hold the key battlefield positions.
เราต้องยึด
This place will help us bring archers to the field.
ยุทธศาสตร์ เอาไว้นะครับ ไปช่วยเพื่อนต่อสู้ ต้องไปหา ยึดจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญเพื่อให้เราได้เปรียบในการทำสงครามสู้รบ เราไปทางไหนต่ออีกเอาทางนี้ รู้สึกต้องไปทางนี้ พวก archer มานี่โอ้โห ดาบใหญ่มาก ฟันติด หินมาครับ มายึดจุดยุทธศาสตร์ เstealth ตรงไหนไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ไวกิ้งสาว นอนจ๋า โอ้ย อุ้ยมีการหมุนตัวฟันด้วยครับ ผมยังทำไม่เป็น มันทำเอ้ยอ๋อมันสอนอยู่ นี่กู dodge เป็นแล้วในที่สุด
Killing all the Vikings in this area will claim the garrison for us.
ผม dodge เป็นแล้ว โอ้ยอย่างเท่เลยครับ ฮิวก่อนฮิวก่อน
This place will help us gather reinforcements.
พื้นที่นี้จะช่วยให้เราแบบได้เปรียบในการสู้รบ นะไปทางไหนอีก ไปทางนู้นครับ ขึ้นไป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  มาละ หลบหลบ นี่ครับ ออฟปั๊บ มาไอ้หนู อุ้ยหลบหลบเร็วไป เฮ้ยเดี๋ยว
We need to clear all the Vikings to claim this archer point.
เราต้องเคลียร์ไวกิ้งออกให้หมดนะครับ พวกไวกิ้ง ย่า minion อย่าตกอย่าตกอย่า แล้วข้าต้องทำยังไงอีกครับท่าน New Mission
We were winning. We just needed a final push.
เราชนะแน่แค่ต้อง อะไรนะ
Stone was a conqueror,
ยึดจุดยุทธศาสตร์เอาไว้
and one of the best I'd ever seen.
อันนี้คือให้กระโดดลงเหรอกูว่าไม่ใช่ <laughs> ผมว่าไม่ใช่นะครับ ผมว่ามันไม่ใช่นะเฮ้ยเสียงหล่อก็มา ไอ้บ้า เดี๋ยวมันข้ามไปไงวะเนี่ย มันกระโดด ผมต้องลงไปข้างล่างสินะ เอ้ายังไม่ตายเหรอเนี่ย อันนี้พวกของเราหรือพวกใครอะ เดี๋ยวกูสับสนแป๊บนึง อ๋อพวกเราแต่ว่ามันใกล้ตายโอเคเราแค่ต้านเอาไว้นะครับ พยายามผลักดัน พยายามต้านอุ้ยเอายิงอันนี้ได้เหรอ เฮ้ย ยิงตัวไหนยิงไอ้ตัวนั้นเหรอ ยิง ผมว่าไม่ใช่หรอก <laughs> มันไม่ได้ให้เราเลยยิงหรอกมันให้เราลงไปครับ เราเป็นนักรบเอาอัศวินเราต้อง วิ่งลงไป โอเคเราต้องไปตรงนู้นครับ อันไหนพวกเรา แล้วทำไมสีมันเหมือน เหมือนกันนะ ไป เอ้ย บุกเข้าไปบุกเข้าไป เราก็พยายามดันเข้าไปครับฝ่าเข้าไป โพซิชันเราได้เปรียบตอนเนี้ย ย่า มาละอันนั้นใครอ่ะ
Stopp!
หยุดเดี๋ยวนี้ อ๋อนี่เป็นเรามาสู้กับไวกิ้งเหรอ ก็ตั้งมาตั้งนานกูเพิ่งรู้ว่าสู้กับไวกิ้ง
Ég klára þennan!
มาจบเรื่องนี้กันดีกว่า แล้วมึงบอกให้กูหยุดไป โดนลูกน้องตุ๋ยครับ วิ่งฝ่าเข้ามากลางวงทำไมเนี่ย โอ๊ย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  อุ้ย อุ้ยเก่งมาก ยิง ไม่ได้ช่วยเลย โอ้โห หินก่อนครับหินก่อน มา ทำไมมันเป็นซูมภาพเล็กอะ จงตายซะเถิด ยังมี ศักดิ์ศรีแล้วกัน โอ้โห เรียบร้อยครับ อัศวินเป็นฝ่าย ชนะ
Not bad, Blackstone. Not bad at all.
ไม่เร็วนี่ แบ็กสโตน
Pretty sure I could have done it by myself, but
ฉันจัดการด้วยตัวเองได้แต่ก็ ขอบคุณนะ ที่มาช่วย เรามาเป็นฝ่ายพันธมิตรครับมาช่วยฝ่ายพันธมิตร อันนี้จบแล้วเหรอ ได้รู้ว่ามันมีสองตอนนี้มีสองเผ่านักรบนะมีเผ่าอัศวินนักรบสองเผ่าแล้วตอนนี้ มาสู้กับไวกิ้งนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ chapter and stay out นะฮะ การออกจากบ้านหรือถิ่นที่อาศัยมาโดยประมาณแล้วก็ น่าจะประมาณนั้นเพราะว่าเราเป็นแบ็กสโตนคนเดียวนะเป็น ฝ่ายสนับสนุนกับพันธมิตร ซึ่งพวกหายไปไหนไม่รู้ครับมาแต่เราคนเดียว แต่ว่าฝ่ายแบ็กสโตนน่าจะเป็นที่แบบขยายอำนาจไปทั่วดินแดนของอัศวินน่าจะใช่นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมแล้วก็ รับฟังนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าถ้าคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ ต่อไป chapter ต่อไปก็คือ The Blackstone Legion นะฮะก็คือ The Blackstone Legion ก็คือเป็นชื่อเผ่าอัศวินที่เราเข้าไปจอยด้วยนั่นแหละฮะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม